ทุกคนดูน้ำสิ บ้านสวนริมน้ำ at ปากช่องเป็นอย่างนี้ฮะทุกคนดูหน้าตาสวยมาก ดูสินี่ทุกคน เลิศไหม เนี่ย ต้นหูกระจงกระจงดูน้ำใสข้างล่างเนี่ยทุกคนจะไปนั่งเล่นบ้านสวนริมน้ำ at ปากช่องดูบรรยากาศสิทุกคนส่วนตัวมากๆเลย นะฮะห้องเย็นสบายกลางคืนไม่ต้องเปิดแอร์เลยค่ะ เย็นสบายหลับสบายทุกเช้าเลยนะฮะนี่ตื่นเช้ามาก็สดชื่นเราก็ไปกิน ข้าวขาหมูเอ้ยข้าวหมูแดงสุพรรณนะฮะ สาขา2ตรงนี้ฮะเดินออกไปนะฮะ800 เมตรนะฮะ ออกไปต้นซอยเดินเรียบๆไป อยู่ตรงข้ามกับเขาแคนทุกคนอร่อยมากทุกคน มีกาแฟเย็นชาเย็นเก๊กฮวยก็อร่อย แต่เมื่อวานเราไปกินในนี้มาด้วยเห็นไหมเรายังแช่ตู้เย็นยังอร่อยเลยฮะ ยูคาเฟ่สมูทตี้ and ชาเย็นทุกคนเดี๋ยวเราจะกินนะ เนี่ยฮะอร่อยจริงๆนี่สาบานได้ไม่ได้อวยนะดูวิวไปด้วยนะฮะ แล้วก็ ชมวิวไปใบไม้ร่วงนะฮะทุกคนข้างล่างก็จะมีฝูงผีเสื้อ สวยมากเลยอะทุกคนถ้ามีสะพานหน่อยเนาะข้ามไปฝั่งนู้นดีไหมฮะ นะครับ ทุกคนเลิศมาก อร่อยมากคน กดผิดมั่วอัดมั่วไปหมดเลยค่ะคลิปนี้ทุกคนจ๋า วางหยุดวางพอส กดซ้ำกดซากจน ขออภัยด้วยนะจ๊ะเพราะความอร่อยฮะทุกคนป้อน กินไปถ่ายไปแล้วก็ ถือกล้องไป น้ำจิ้มพริกเนี่ยฮะ ซีอิ๊วดำก็อร่อยมากเนื้อเขานุ่มมากทั้งหมูกรอบแล้วก็หมูแดงกุนเชียงทุกคน กรี๊ดมากๆเลยขอบคุณนะที่ทำให้เราได้เจอกันเพราะว่าเรามาที่บ้านสวนริมน้ำแอดปากช่องไงทำให้เราได้เจอร้านอิ่มบุญด้วยนะเมื่อวานเราไปทานเจที่อิ่มบุญซอย3อะฮะ อร่อยมาก อร่อยมาก ตั้งแต่ปี 1970 71อะฮะร้านเนี่ยสาขาหนึ่งกี่ปีมาแล้วทุกคน50 ปี อร่อยมาก ป้อน พรุ่งนี้เราไปทานอาหารใต้ดีไหม อร่อยมาก ฟินอะ มาที่พักดีๆแบบนี้ ทำงานเบาๆออนไลน์ ทำหลักสูตรเบาๆค่ะ แล้วก็ได้บอกต่อสิ่งดีๆอย่างเงี้ยสวยงาม เลิศมาก ขอบคุณโอกาส ฟ้าดินลิขิตให้มาเจอ รีสอร์ทบ้านสวนริมน้ำแอดปากช่องนะทำให้ได้เจอของอร่อยอร่อยในซอย ก็เจออยู่ คาเฟ่สมูทตี้อร่อยมากชาเย็นอร่อยมาก ร้านอิ่มบุญโอ้โหไอ้นั้นโคตรอร่อยเป็นเย็นตาโฟเอ่ย เป็นอะไรอ่ะ น้ำตกก็ทำได้ยังไงเหมือนมากเป็นอาหารเจที่เหมือนอร่อยมาก ข้าวหมูแดงอร่อยมาก ต้มเลือดหมูก็อร่อยมากขอโทษนะฮะทุกอย่าง everything จริงกระเบล เลิศ ต้องบอกให้โลกรู้ฮะ นะฮะ มาปากช่องนึกถึงบ้านสวนริมน้ำแอดปากช่องทุกคน ไปดูห้องอีกรอบไหม เนี่ย นอนสบายส่วนตัวเนี่ย กับวิมานดินทุกคน ด้านในนะฮะ แม่น้ำอยู่ด้านนอก เลิศมากแบบ ตั้งใจไว้ว่า กลางคืนจะออกไปดู แต่มันก็มืดนะฮะ ก็นึกถึงภาพ มันก็สงบเงียบแต่มีของกินบ้างทุ่มทุ่ม2 ทุ่มเนาะ3 ทุ่มเมื่อคืนว่าจะเดินไปเก็บบรรยากาศก็ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวทุกคนจะบอกว่า ให้ฉันดูอะไรเนี่ย ดูที่สวยมากทุกคน น่าจะเข้าไปลงไปเล่นน้ำไหม มีเรือด้วยนะทุกคนนะ เห็นไหมข้างล่าง ขอบคุณนะครับ ทุกคนที่ติดตามของเราเป็นช่องเล็กๆ เติบโตไปวันละนิดละหน่อยก็ดีใจแล้วมีโฆษณาเข้าบางคลิปรวมๆแล้วตอนนี้ก็ 40 กว่าคลิปแล้วโฆษณา บางคนถามว่าโฆษณาอะไรเหรอที่เข้าก็มีทั้ง BMW Benz อะไรอะโตชิบ้าโตโยต้ามีหมดซัมซุงซัมซังลอรีอัลลอรีเอมีหมดเลยทุกคน ก็ภูมิใจแล้วอะเนาะเพราะอย่างน้อยๆแสดงว่า YouTube เขาก็เห็นคุณค่าของเรานะฮะ ถึงแม้จะเป็นช่องใหม่นะฮะแต่เราก็มีสิ่งดีๆมาฝากอยู่ต่อเนื่องนะฮะทุกคนฝากติดตามด้วยนะครับ